ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ ด่วน น้าแตสารภาพแล้ว เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และงานนี้โป๊ะแตกของฝั่งน้าแต หรือนายนรินทร์หลาโพ น้าชายของน้องชมพู่ อย่างต่อเนื่องล่าสุดทางเพจ Facebook ของน้าแตได้โพสต์ภาพของตนเอง สมัยที่ บรรพชาสามเณรเมื่อวัยเด็ก พร้อมข้อความดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ก่อนที่นักสืบโซเชียลจะทำงานสืบหาหลักฐานเรื่องประวัติต่างๆ ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวได้มีชาวเน็ตพบพิรุธในส่วนของประวัติการศึกษาและการทำงานของน้าแต เมื่อเข้าไปเช็ค ได้พบอะไรแปลกๆอยู่หลายอย่าง ทางหน้าที่การงานและปีพ.ศ.ที่เรียนจบ ดูไม่เป็นความจริงไม่สอดคล้องกับช่วงอายุในปัจจุบัน เพราะน้า อายุยังไม่มากไม่น่าจะจบปริญญาตรีตอนปี 32 จึงได้มีการสืบหาหลักฐานว่า ประวัติดังกล่าวจริงๆแล้วเป็นของคุณยงยุทธ พินิจพงศ์ผู้กำกับภาพยนตร์ โดยน้าแต่ไปคัดลอกประวัติทั้งหมดเป็นของตัวเอง โดยนายนรินทร์หลาโพ เคยได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ทำงานที่บริษัทไตรลักษณ์โปรดักชั่น ช่างภาพวิดีโอและตัดต่อวิดีโอบันทึกและตัดต่อเสียง คอมพิวเตอร์กราฟิก เป็นช่างเทคนิคและซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ การศึกษาคณะจิตรกรรม ประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากรปี 32 ผลงาน ปี 2532 ทำงานครั้งแรกเมื่อเรียนจบเลย ที่บริษัทไทยฮักกุโกโดตำแหน่งเขียนสตอรี่บอร์ด พ.ศ. 2535 ทำงานตำแหน่ง Art Director บริษัทประกิตแอดเวอร์ไทซิ่ง ตำแหน่ง Art Director พ.ศ. 2537 ทำงานตำแหน่งดีไซน์ และดูแลสิ่งพิมพ์ทั้งหมด บริษัทเซอร์แอดเวอร์ไทซิ่ง พ.ศ. 2539 ทำงานตำแหน่งดูแลและรับผิดชอบสินค้าในบริษัท มิสทีน ในการทำโฆษณาครั้งแรกที่จ๊อบนิธิสมุทรโคจร กับอ้อมพิยดาอัครเสรณี ร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ และทำโฆษณาผีเสื้อสมุทรที่ทุกคนเริ่มรู้จักกับแป้งมิสทีน พ.ศ. 2542 บริษัททริปเปิลทรูของซูโม่กิ๊ก กิจเจริญและซูโม่ติ๊กกลิ่นสี โดยมีซานโตสดึงไปร่วมงานเป็นโปรดิวเซอร์แทน กับการถ่ายทำครั้งแรก สารบีสีชมพู สารบีปีเสือ รักกันสนั่นเมืองและแสบคูณสอง พ.ศ. 2547 ตั้งบริษัททำฟรีแลนซ์อิสระ ร่วมกับกลุ่มเพื่อนๆ จับงานโฆษณา 6-7 เรื่อง ซึ่งที่ทุกคนกล่าวถึงก็คือ โฆษณาน้ำยาขัดห้องน้ำวิกซอร์ ที่มีคำพูดติดปากว่า เสียหมาเลยเรา และที่สร้างชื่ออย่างมากกับการได้ทำงานโฆษณาในช่วงบอลโลกให้กับเบียร์ช้าง ในการนำพระราชดำรัสของในหลวงที่ทรงให้ไว้กับราษฎรทุกคนมาใส่ไว้ในการทำงานครั้งแรกนี้ถึง 3 เวอร์ชันด้วย กับชุดเด็กเตะฟุตบอล ปิดทองหลังพระ และเด็กเก็บผลไม้ที่ยอมทุ่มเท ทำงานอย่างตั้งใจ โดยไม่หวังผลกำไรเพื่อถวายให้กับในหลวงจนเป็นที่รู้จักของใครๆ พ.ศ. 2548 กำกับภาพยนตร์เรื่องม.8 ซึ่งล่าสุดนั้นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวก็ได้มีเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งที่เป็นตำรวจนำหลักฐานชิ้นหนึ่งเข้าปอท.เกี่ยวกับสิ่งที่ณแตนั้นหลอกลวงประชาชน ประวัติการศึกษาว่าจะสามารถเอาผิดทางพรบคอมได้หรือไม่ ทางนี้ ต้องรอฟังจากณแตอีกครั้งว่าผิดไม่ผิด ซึ่งทางทีมข่าวได้เน้นย้ำอีกหลายครั้งว่าให้รอติดตามในวันที่ 14 สิงหาคม เพราะอาจจะมีหมายศาลมานั่นเอง เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว ในวันนี้นั้นณแตก็ได้ออกมาพูดถึงประวัติการศึกษา หากดูจากข้อมูลแล้วนั้นจะเห็นได้ว่าณแตนั้นจบการศึกษาปริญญาตรีตั้งแต่ 4 ขวบ โดยได้ให้เหตุผลว่ามีรุ่นพี่เขาไม่เก่งการพิมพ์ ให้มาช่วยพิมพ์ประวัติ จะสมัครงานใหม่ และไม่รู้ว่าจะเซฟไว้ไหน เลยเซฟไว้ในเฟซตัวเอง 6-7 ปีแล้วมั้งยังไม่ได้ลบ แล้วตอนพิมพ์ไม่ได้ใช้ PowerPoint หรือ Word พิมพ์ จากเพจของคุณออยศรีละพองเผือก ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ไว้ว่า ณแตบอกว่ามีคนพูดคุยกันเยอะ และมีคนมาสะกิดว่าเจอน้องแล้วแต่น้องคือเสียชีวิตแล้ว ความหมายคือ มีคนบอกมา และคนที่บอก ต้องเป็นทีมที่ขึ้นไปค้นหาน้องบนเขาเท่านั้น แล้วคนนั้นคือใครคะ หลังจากนั้นตนเองได้สอบถามพี่สาวและถามหลายๆคน ถามพี่สาวคือพี่สาวคนไหน 1. ป้าแตน 2. คุณสาวิตรีแม่น้องชมพู่ 3. น้าต่าย และพี่สาวพูดว่าอะไร พี่สาวรู้จักใคร รู้จักคนที่บอกว่าสะกิดบอกมานั้นหรอ ย้อนกลับไปที่ใครคือคนสะกิดบอกลงมาว่าน้องตาย จากนั้นเจ้าหน้าที่บอกให้รอความชัดเจนก่อน แต่ตอนนี้ทุกคนได้ข่าวมาจาก ใครกันแน่ และรู้ก่อนตำรวจมา พอตำรวจมาถามก็ไม่มีใครยอมบอกว่าใครรายงานมา ทำไมถึงไม่บอกตำรวจ และคนที่บอกคือ ได้รับการติดต่อจากคนบนภูเขา ไม่รู้เขาโทรมาหรือโทรไปกันแน่แต่พี่เขยเป็นคนติดต่อ พี่เขยของน้าแตมีใครบ้าง 1 ลุงพล ขึ้นเขาไม่มีมือถือไป ยืมโทรศัพท์คนโทรหาลูก1ครั้ง 2 น้าเสริมขึ้นไปตามหาน้องด้วย ไม่มีข้อมูลอื่น 3 คุณอนามัย คุณพ่อของน้องชมพู่ไม่ได้ขึ้นไป เรื่องคนสะกิดบอกมันคล้ายไปกับเหตุการณ์ที่นายตุลบอกไหมว่าได้ยินเสียงใครโทรคุยกับผู้หญิงด้านล่าง และอีกเรื่องคือมีข่าวว่าคุณอนามัยโทรคุยกับเพื่อน ซึ่งอาจจะเป็นจุดที่น้าแตบอกว่าพ่อกรีดร้อง หลังจากที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า สาเหตุจากการติดต่อหลายๆคนเหตุผลนี้ใช่ไหม ถึงต้องทำลายหรือเปลี่ยนโทรศัพท์ ทำไมพูดติดๆขัดๆ เหมือนกำลังนึกแล้วพูดปั้นเรื่องเลยไม่ปะติดปะต่อนะดูออก พ่อไม่ขึ้นไปบนนะ ตอนไลฟ์สด พ่อนั่งข้างหลังมัน บอกตรงๆนะ มันอัดอยู่ในอก ที่พอจะรู้แล้วว่าใครทำอะไรยังไงแต่จับมันไม่ได้ ไม่ใช่พวกมันเก่งหรอกนะ แต่เพราะว่ามันเก่งนั่นแหละ เกลียดเกลียดเกลียด ถ้าอยากรู้ว่าผู้หญิงที่โทรไปคือใคร ลองย้อนไปดูของอมรินทร์นะครับ ถ้าของไทยรัฐ เป็นไอ้ไถ่3ชั่วโมงไร่เดียว อาการของคนโกหกออกชัดเจนตากระพริบบ่อย มีพิรุธขนาดนี้ตำรวจไม่สงสัยบ้างหรือยังไงนะ หันมาสงสัยแต่ลุงพล มันให้สัมภาษณ์วกไปวนมาทั้งแม่ทั้งน้องทั้งตัวมัน ใครมาสะกิดสะกิดยังไง โทรศัพท์หรอ ถามพี่สาวคนไหนวะ รายงานพูดอย่างกับรายงาน จากพี่เขยก็มีนะเสริมคนไหน อีกงง ลุงพลโทรศัพท์อยู่ที่ลูก กับเมีย ไม่ได้ถือโทรศัพท์ รู้ว่าน้องเสียก่อนตำรวจ พ่อทำไมน้องกรีดร้อง พี่เขยเท่ากับเสริม พี่สาวเท่ากับตาย เสริมโทรลงมาบอกเมีย นั่นคือเหตุผลที่คนชื่อตุลได้ยินคนคุยโทรศัพท์ จากที่นายตุลบอก คือทุกคนรู้กันมาก่อนแล้ว ส่วนเรื่องสะกิดใครอะไรนั่นอะ ไม่มีหรอก มันมโน หลานเองแท้ๆ ทำไมเองไม่ขึ้นไปดูวะ รู้สึกว่าญาติญาติทุกคนชิวๆ ไม่ตื่นเต้น และกังวลเป็นห่วงการหายตัวของหลานเลย ผิดกับลุงที่เป็นคนอื่นแท้ๆ เป็นธุระให้ทุกอย่าง ตั้งแต่ฟังเขาให้สัมภาษณ์สื่อมามีแค่ตอนคุณหนุ่มสัมภาษณ์เรื่องที่ทะเลาะกับลุงเท่านั้นที่พูดออกมาจากใจ ไม่มีพิรุธ เพราะเป็นการสัมภาษณ์ครึ่งเดียวที่ตาไม่ลอกแลก ผู้กำกับซีรีส์กกอกเป็นโรคความจำเสื่อมเปล่า ผู้แสดงเลยแสดงบทผิดหรือเพี้ยนไปหรือว่าลืมบท เล่นไปโป๊แตกไป อันอื่นน่าสงสัยแต่กรณีพ่อโทรถาม น่าจะเป็นเพื่อนพ่อที่ขึ้นไปหา คนที่พ่ออ้างว่าจะฝากกระเป๋าไป อันนี้ตรงกันอยู่ค่ะ เท่าที่ตามข่าว เพื่อนของนายอนามัยจะใช่คนชื่อเจริญหรือไม่ นายเจริญคือคนที่นายอนามัยตั้งใจจะฝากกระเป๋าขึ้นไปให้น้อง เมื่อรู้ว่าเจอรองเท้าน้องแล้ว แต่เจอลุงพลเสียก่อน จึงฝากไปกับลุงพล แสดงว่าวันนั้นนายเจริญจะได้ขึ้นเขาไปด้วย นายเจริญหรือเปล่า เสียงที่เนตุลได้ยินคือนายเจริญหรือเปล่า คือเรารู้สึกว่ายังไงก็ต้องเดอะแก๊งต้องรู้แน่นอน ลุงพลไม่มีโทรศัพท์ตอนขึ้นภูเพราะมือถือลุงอยู่ที่ลูก ดังนั้นใครจะติดต่อลุงไม่ได้ ลุงพลยืมโทรศัพท์ในบีโทรลงมาจากภูบอกลูกให้ไปอยู่ที่บ้านตายาย ตาชาญ เพราะกลัวอันตราย บ้านไม่มีประตู